เตรียมตัวเคลื่อนขบวนแล้วฮะ ตอนนี้ อยู่ที่ โกดังขนส่งสินค้านะฮะกำลังจะเตรียมตัวเคลื่อนขบวน ทีม ช่างภาพนะฮะก็กำลัง ถ่ายกันอยู่เลยมาชมกันนะฮะบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ กำลังเก็บภาพบรรยากาศกันอยู่นะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะ เคลื่อนขบวนนะครับออกสู่ ถนนใหญ่กันแล้วนะฮะตอนนี้ คาราวานรถซุปเปอร์คาร์แล้วก็ exclusive car นะฮะบูมพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับกัน อยู่ที่โกดังนะครับที่เรากำลังจะเคลื่อนสินค้านะครับ จาก บริเวณนี้นะครับก็คือปทุมธานีนะครับไปยัง ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตนะครับทีมถ่ายทำเขาก็กำลังถ่ายเก็บบรรยากาศฮะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศโดยรอบกันนะครับ ก็จะมีทั้งรถซุปเปอร์คาร์นะครับ Ferrari 599 GTB Ferrino นะครับ Porsche Cayman นะครับทางด้านนู้นนะฮะแล้วก็มี Porsche Panamera นะครับ มี Audi TT นะครับมี Z4 ทางด้านหลังตรงนู้นมี Benz CLS นะฮะมี Benz อะไรนะฮะ E Coupe Cabriolet นะครับมี ทางนู้นอะไรวะ Benz SLK เปิดทุนนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ Porsche 718 Boxster ครับ อันนี้ก็ 718 Boxster อีกคันนะครับ เรียกว่าวันนี้เหล่าบรรดาบอสนะครับก็มากัน ร่วมขบวนฮะหลากหลายหลายชีวิตกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับว่า ซุปเปอร์คาร์บูมของเรานะฮะตอนนี้พร้อมขนาดไหนนะครับ นี่แหละฮะเดี๋ยวจะ ลุยแล้วนะฮะเดี๋ยวจะออกสู่ถนนกันแล้วนะครับ มีเปิดให้มาดูบรรยากาศกันก่อนนะครับว่าตอนนี้ เตรียมความพร้อมไว้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมเคลื่อนขบวนสู่ท้องถนนนะครับ แล้วก็จะ มีรถนะฮะตำรวจนำขบวนด้วยนะครับตอนนี้รถตำรวจก็พร้อมอยู่แล้วเช่นเดียวกันนะครับที่จะ พาเรานะครับไปสู่ถนนใหญ่นะครับก็เป็นการ safety นะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับก็เลยต้องใช้รถตำรวจนะครับในการนำขบวนนะฮะในการ เคลื่อนขบวนนะครับออกไปสู่ถนนใหญ่นะเพื่อความปลอดภัยนะครับนะก็มีหลากหลายนะครับรุ่นนะฮะหลากหลายยี่ห้อชอบรุ่นไหนนะครับยี่ห้อไหนก็ เลือกเอาได้เลยนะฮะเลือกเอาได้เลยนะฮะ ครับ นี่แหละฮะ ท่านก็จะได้เห็นนะครับบรรยากาศสดๆแบบนี้นะครับนี่ครับเขากำลังเก็บบรรยากาศกันอยู่นะครับ เอามาให้ดูกันเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปแบบเต็มรูปแบบอีกทีนึงนะครับ ก็ คงจะได้ดูกันเร็วๆนี้นะฮะนี่ก็เป็นทีมถ่ายทำนะครับ อุปกรณ์ การถ่ายทำนะฮะที่ เตรียมพร้อมมานะครับ ทีมถ่ายทำของ เราเองนะ production house ของเราเองนั่นเองนะฮะ เหล่าบรรดาบอสนะครับ แล้วก็ทีมงานบูมนะฮะ ก็เตรียมพร้อมกันแล้วนะฮะตอนนี้บรรยากาศค่อนข้าง อากาศค่อนข้างร้อนมากๆเลยทีเดียวฮะร้อนมากๆเลยนะครับ เป็นไงบ้างฮะคุณหมอครับวันนี้มาทำอะไรกันครับ
สวัสดีครับ โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมเรามาเตรียมตัวในการที่จะส่งบูมนะครับถึงมือกับทุกๆคนนะครับผมโดยขบวน Exclusive Car ในวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าบอสแต่ละคนเนี่ยตั้งใจมานะครับผมเพื่อที่จะขนนะครับผมสินค้าไปสู่มือทุกๆคนในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับวันพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับ
ขอบคุณครับ ไปดูกันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นึงคงจะเคลื่อนขบวนกันแล้วนะฮะเอาเป็นน้ำจิ้มเนาะดูกันไว้ก่อนพอหอมปากหอมคอนะฮะเอาแบบสนุกสนุกกัน แล้วยังไงนะครับเดี๋ยวดูคลิปนะฮะเต็มรูปแบบนะครับสำหรับ Boom Exclusive Car Club อีกครั้งหนึ่งครับ
ทักทายไลฟ์หน่อยครับบอส
เอาละฮะลาไปก่อนฮะเดี๋ยวเจอกันแบบเต็มรูปแบบอีกครั้งครับสวัสดีครับ